ครับ
เป็นยังไงบ้าง
<chuckles> จริงๆเป็นครั้งแรกเลยที่มีโอกาสได้เรียนขี่ม้าได้ขี่ม้าจริงๆเนี่ยเป็นครั้งแรกเลยครับก็รู้สึกว่า
ได้
ค่อนข้างถนัด
อันนี้พูดจริง
<laughs> ไม่จริงล้อเล่นครับก็สนุกดีรู้สึกว่าจริงๆตอนแรกเราคิดว่ามันไม่เหนื่อยมันไม่น่ากลัวอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าพอได้ไปขี่น้องจริงๆเนี่ยรู้สึกว่าโอ้โฮมันเร็วเหมือนกันเนาะแล้วก็มันเหมือนแบบต้องทรงตัวให้ดีๆเพราะแบบมันค่อนข้างอันตรายนิดหนึ่งเหมือนกันอะไรเงี้ยครับ
แสดงว่าเตรียมเตรียมพร้อมที่จะเริ่ม
ใช่ตอนตอนนี้ก็เริ่มแล้วครับก็ส่งเรียนไม่ว่าจะเป็นแบบเรียนฟันดาบเรียนขี่ม้าอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็พี่ๆน้องๆนักแสดงท่านอื่นก็มีโอกาสที่ไปเรียนเหมือนกันนะครับ
วินต้องมีเรียนอะไรเพิ่มอีกไหมนอกจากฝันดาบขี่ม้าอย่างภาษาเหนือหรืออะไรอย่างเงี้ยต้องเรียนไหม
ตอนนี้ยังมีสองอย่างที่เขาระบุมาว่าต้องเรียนนะครับแต่ว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใกล้ๆอาจจะมีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าใช่
แล้วพอขี่ม้าครั้งแรกเป็นยังไงบ้างแบบเหมือนว่ารอบต่อๆไปคิดว่าน่าจะแบบดีขึ้นไหม
ดีขึ้นครับผมว่าเราเราเป็นคนที่ชอบทำ แอกทิวิตี อยู่แล้วด้วยครับมันก็เลยทำให้เราเป็นคนที่แบบ get เร็วเวลาเรียนรู้อะไรพวกแบบเกี่ยวกับกีฬาอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างเร็วอะไรอย่างเงี้ยครับก็คิดว่าครั้งครั้งหน้าครั้งครั้งต่อไปเนี่ยน่าจะดีขึ้นเรื่อย
แฟนๆถามฝากถามมาว่า
ๆครับ
ฮาโลวีนนี้จะได้เห็นวิน
ครับ
ภาพเซ็ตออกมาไหมอะไร
แฟนชุดแฟนซี
<laughs>
อย่างเงี้ยเออ
นั่นน่ะสิถ้าเกิดว่า Halloween ปีนี้ควรเป็นอะไรดีล่ะไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวรอดูใช่เดี๋ยวรอดูถ้าว่างอาจจะทำเล่นๆเดี๋ยวรอดู
ให้แฟนๆเปิด
ครับ
ชวนแฟนๆเปิดโหวตอยากเห็นวินเป็นอะไร
ได้เดี๋ยวเปิดโหวตนะ แต่งเป็นอะไรใช่ไหมแต่งหน้าเป็นอะไรเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอดูรอดู
เราจะเห็นว่าบทภาพยนตร์ซีรีส์เดี๋ยวนี้มันปรับใหม่ขึ้นเรื่อยๆนะวิน
ครับ
ถ้าสมมติว่ายังมีบทซีรีส์เนี่ยดีๆอยู่อย่างเงี้ยวินเนี่ยอยากจะกลับไปรับเล่นซีรีส์วายไหม
เออผมว่าก็ก็แล้วแต่โอกาสแล้วก็แล้วแต่จังหวะมากกว่าอะไรครับแล้วแต่ timing ที่บทนั้นเข้ามาในช่วงไหนด้วยเรามีเวลาทุ่มเทกับบทมากน้อยขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เวลาเราทำไม่ว่าจะเป็น project วายไม่วายอะไรคือเราก็เปิดรับหมดอยู่แล้วอะครับเราแค่ดู timing ของณช่วงเวลานั้นมากกว่าที่เหมาะสมใช่
เห็นวินกับแฟนคลับร่วมกันบริจาคเปิดรับบริจาคน้ำท่วม
ครับ อืมครับใช่ครับ
ค่ะพูดนิดนึงขอบคุณแฟนๆ
ได้ครับก็อยากจะขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับที่ร่วมกันบริจาคนะครับช่วยเหลือเอ่อชาวเชียงรายกันนะครับผมกับบริจาคของน้ำท่วมที่เพิ่งปิดจริงๆเพิ่งปิดไปด้วยนะครับผมก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนด้วยจริงๆเปิดค่อนข้างเร็วกระชั้นชิดเหมือนกันเพราะว่าเราอยากจะรีบช่วยให้เร็วที่สุดนะครับก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนมากครับที่ร่วมกันบริจาค
ทำไม ปกติปกติวินทำบริจาคอะไรอย่างเงี้ยเป็นเป็นประจำอยู่แล้วไปร่วมกับแฟนคลับ
ใช่ เป็น เป็นประจำอยู่แล้วครับ คือจริง ๆ อย่างปีก่อน ๆ เนี่ยเราก็เคยมีโอกาสที่บริจาคเลือดด้วยกันด้วย อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เราพยายามจะทำกิจกรรมที่เราทำเป็น เขาเรียกว่าประจำ ประจำของเราอยู่แล้วด้วย อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็พอมีโอกาสได้มีแฟน ๆ เราก็เลยรู้สึกว่า เออ เราอยากจะพาคนที่เรารักเนี่ยไปทำกิจกรรมที่เราทำเป็นประจำอยู่แล้ว ใช่ครับ
ฝากให้กำลังใจเอ่อชาวไทยที่ประสบอุทกภัยตอนนี้
ครับผม ก็อยากให้กำลังใจทุกคนครับ ก็จริง ๆ ณ ตอนนี้ทุกคนก็พยายามช่วยกันอย่างเต็มที่แหละครับ ไม่ว่าจะอยู่ภาคไหนก็ตาม ก็พยายามช่วย เอ่อ ชาวเชียงรายทุกคนนะครับผม ก็ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับ ผมว่าเดี๋ยวมันก็คง เดี๋ยวก็ผ่านไปแล้วครับผม ก็ยังไงก็สู้ ๆ ครับ เป็นกำลังใจให้ครับ
แอบถามนิดนึงโปรเจกต์ที่ทำกับน้องหมีเนยเห็นปล่อยมาสักพักแล้วเออเป็นยังไงบ้าง
ครับ ครับ ก็พรุ่งนี้ไงครับ ผมก็ขออนุญาตฝากได้เลยนะครับ <laughs> ครับผม
ฝากเลยฝากเลย
ก็พรุ่งนี้ก็จะมีอิเวนต์กับน้องนะครับ ที่ ที่ ที่ร้านของผมกับร้านของน้องที่อยู่ติดกันพอดีครับ ก็มาเจอกัน หกโมงเย็น ได้เลยนะครับ พรุ่งนี้วันจันทร์นะครับผม เจอกัน
ใช่ มีแล้วเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีอะไรคุยแล้วเนาะ
ใช่เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีอะไรคุย เราอุบไว้ก่อน ถ้าอยากจะฟังเพิ่มติดตามวันพรุ่งนี้ครับ
เออ
<laughs>
เออเปิดค่ะ